สวัสดีค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะ ไม่เยินเยอะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึง เงินกู้ฉุกเฉินของธนาคารออมสิน เมื่อเราได้รับ SMS แล้ว เอกสารที่เราจะต้องเตรียมไปเนี่ย หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชน สอง สำเนาทะเบียนบ้าน ทั้งสองเนี่ยเราต้องเอาตัวจริงไปด้วย แล้วก็มีสำเนาสมุดบัญชีธนาคารออมสิน ซึ่งถ้าเรายังไม่เป็นลูกค้าของธนาคารเนี่ย หลังจากที่เรา กรอกเอกสารส่งเอกสารทำสัญญาเสร็จเรียบร้อยเราค่อยไปเปิดทีหลังได้ แล้วก็ค่อยเอาสำเนาเนี่ย มายื่นให้ทางเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สามรูปภาพเกี่ยวกับสถานที่ที่เราทำงาน เราค้าขาย ซึ่ง จะเป็นรูปจากในโทรศัพท์ แล้วก็เอาไปให้ร้านเนี่ยเขาปริ้นมาเป็นรูปติดกับกระดาษ เอ สี่ อีกครั้งนะคะ สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาสมุดบัญชีธนาคาร และรูปถ่ายสถานที่ที่เราค้าขายอยู่ค่ะ ขอพูดเรื่องสมุดบัญชีธนาคารออมสินสักนิดนึงนะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นลูกค้าเนี่ย เราสามารถไปเปิดสมุดบัญชีได้ เปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งร้อย บาท ไม่ต้องทำบัตร เอ ที เอ็ม แค่โหลดแอป MyMo เนี่ย เราก็สามารถที่จะ ใช้แอปในการเบิกถอนได้ในการโอนเงินได้ปกติค่ะ ส่วนการกรอกเอกสารเพื่อขอสินเชื่อเนี่ย ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าเราก็แค่เขียนชื่อที่อยู่นามสกุล สถานที่ประกอบการค้าขายประกอบอาชีพแบบไหน ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะ เซ็นซะมากกว่า พนักงานจะ เอ่อ ไม่ใช่พนักงาน ขออภัยเจ้าหน้าที่จะให้เราเซ็น ตามที่ว่าเจ้าหน้าที่เขาอะ บอกว่าเราต้องเซ็นจุดนั้นจุดนี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือ อ่า เราจะต้องแจ้งได้ว่าเงินต่อเดือนเราได้เท่าไหร่ อ่า หักค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าใช้จ่ายส่วนตัวแล้ว เงินเราเหลือเท่าไหร่ นี่คือส่วนที่เราจะต้องกรอกนะ แล้วก็ ในหัวข้อสำคัญอีกตรงท้ายเอกสารก็จะมีว่า เพราะสาเหตุอะไรเราถึงมาขอสินเชื่อเงินกู้ นี่คือ หัวข้อหลักๆที่ว่าสำคัญสำคัญในเอกสารนอกนั้นก็ไม่มีอะไรไม่ต้องกังวลนะคะ พนักงานเนี่ยอาจจะถามเรา ว่าเราค้าขายที่ไหนตรงไหนจุดไหน ขายเกี่ยวกับอะไร คือพนักงานเขาจะไม่เออไม่ <laughs> พนักงานอีกแล้ว เจ้าหน้าที่จะไม่ถามเยอะ เพราะว่า อ่าเขาจะถามแค่ เราทำอะไรที่ไหนอย่างไรก็เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สบายใจได้ค่ะ ไม่ต้องกลัวอะไรเลย อ่าหลังจากที่เรายื่นขอส่งเอกสารเสร็จเนี่ย เราก็แค่ รอ sms เพื่อที่จะแจ้งผลการอนุมัติอีกครั้ง โดยใช้เวลาประมาณ สี่ถึงสิบห้า วันหลังจากที่ว่า กู้เงินไปแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลอะไรเลยค่ะ ถ้าว่าเราไม่ติดเครดิตบูโรเนี่ย โอกาสผ่านเนี่ยสูงมาก เทียบจะเรียกว่าถ้าไม่ติดบูโรเนี่ย โอกาสที่ว่าจะ อนุมัติเงินกู้เนี่ยคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย สำหรับคนที่ยังมีปัญหาคาใจอยู่ข้อหนึ่งว่า ถ้าหากตัวเองอ่ะติดเครดิตบูโรเนี่ย แต่อยากกู้เงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย เราจะต้องทำอย่างไร สามารถทำได้ไหม สำหรับธนาคารออมสินเนี่ย ธนาคารนี้จะเน้นไปที่ลูกค้าที่ประกอบอาชีพอิสระ แล้วก็มี แล้วตัวเนี้ยธนาคารนี้จะมีการตรวจเครดิตบูโรด้วย เพราะฉะนั้น คนที่ติดเครดิตบูโรเนี่ยน่าจะยากสักหน่อยนะ แต่ในส่วนของธนาคาร ธกส ธนาคาร ธกสจะเน้นไปที่ ลูกค้าเงินกู้เดิมของธนาคาร ที่เป็นเกษตรกรแล้วก็บุคคลในครอบครัวเนี่ยเป็นเกษตรกร ฉะนั้นธนาคารนี้จะไม่มีการตรวจสอบเครดิตบูโร ย้ำนะคะ ธนาคาร ธกสจะไม่มีการตรวจสอบเครดิตบูโรค่ะ และสำหรับผู้ที่ไม่ได้เป็นลูกค้าเดิมของ ธกสเนี่ย ก็มีสิทธิ์กู้เงินฉุกเฉินในโครงการนี้ได้เช่นกันนะคะ เพียงแต่ว่าต้องมีคุณสมบัติเป็นเกษตรกรและครอบครัวของเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ค่ะ แล้วก็มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ ปีนะคะ และหลังจากที่ธนาคารอนุมัติสินเชื่อเงินกู้ หนึ่งหมื่น บาทให้เราแล้ว ธนาคารก็จะแจ้ง sms มาบอก แล้วก็เงินก็จะเข้าในบัญชีเนี่ยไม่เกิน สาม วัน แต่สำหรับเพื่อนของดิฉันเนี่ย ธนาคารอนุมัติผ่านแล้ว ตอนแรกยังไม่ทราบนะคะว่าผ่าน แต่ว่า เงินเข้า ในบัญชีเนี่ยตอนประมาณตีหนึ่งกว่าๆ แล้วตอนประมาณบ่ายสามเนี่ย sms ถึงจะแจ้งมาบอกว่าคุณผ่านการอนุมัติแล้ว ตั้งแต่วันที่ยื่นเอกสารจนถึงวันที่เพื่อนของดิฉันได้รับเงินเนี่ย ก็ตีไปประมาณ สิบสี่ วัน และถ้าหากใครนานกว่านั้น ยี่สิบ วัน ก็ยังไม่รู้ผล สามสิบ วันก็ยังไม่รู้ผล ก็ไปติดต่อที่ธนาคารได้นะคะ และอีกช่องทางหนึ่งที่เราสามารถเช็คได้ก็คือแอป MyMo ค่ะ ก็แค่เปิดมาดู ถ้ามีเงินเข้านี่ก็แสดงว่าเราผ่านการอนุมัติแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวหลังจากที่เราไปเซ็นเอกสารทำสัญญาเงินกู้แล้ว ก็คือรอค่ะ อ่า อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ เพราะว่าคนกู้เนี่ยมีจำนวนมากมายเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้เวลากับเจ้าหน้าที่สักนิดนึงค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยอดทนแล้วก็รอค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ติดเครดิตบูโรเนี่ยได้ช้าแต่ว่าได้แน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้เราขอลาไปก่อน ผิดพลาดประการใดพวกเราก็ขออภัยทุกๆคนด้วยนะคะ ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยหรือยังไม่เข้าใจอะไรบางส่วนเนี่ย ก็มาเม้นสอบถามกันได้นะคะ พวกเราจะไปหาข้อมูลมาให้ค่ะ สวัสดีค่ะ